สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็จะนำหวยวันเสาร์ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้มาแนะนำวิธีการคิดการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ในชุด สาม ตัว สอง ตัวบนและ สอง ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ สาม ตัว สอง ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด เลขท้ายสามตัวบน ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด สองตัวบน เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เลขท้ายสองตัวล่าง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง นี่คือผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งธันวาคมครับ มาดูเลขสูตรคำนวณหาเลขเด่น ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ ทั้งหมดนะครับ ในแต่ละหลักนั้นผมก็จะนำเลขท้ายสามตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ซึ่งออกศูนย์ เก้า เจ็ดครับ มาเป็นแนวทางการคำนวณในแต่ละหลักครับ มาดูที่หลักร้อยกันครับ ทั้งหมดหลักร้อยจะมีสูตรคำนวณทั้งหมดสี่สูตรคำนวณครับ เมื่อได้ตัวเลขครบทั้งสี่สูตรจะนับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรเพื่อหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ มาดูสูตรที่หนึ่งครับ หลักร้อยสูตรที่หนึ่งได้เลขสองเป็นตัวตั้งนำหน้าสองตัวนี้ครับ ได้จากการนำให้นำหลักแสนคือสองครับ บวกหลักร้อยคือศูนย์ครับ สองบวกศูนย์นะครับ เท่ากับสองครับ ได้กับสองเลยครับ มาได้สองตั้งสองบวกจากเลขสองเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับ ต่อไปหลักร้อยสูตรที่สองครับ ได้เลขห้าเป็นตัวตั้งครับ ห้าตัวนี้ครับ ได้จากการนำหลักหมื่นครับ หลักหมื่นคือห้าครับ บวกหลักร้อยคือศูนย์ครับ ห้าบวกศูนย์ได้กับห้านะครับ ได้กับห้า เอาห้ามาตั้งตั้งห้าบวกจากเลขห้าเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับ ต่อไปหลักร้อยสูตรที่สามครับ ได้เลขหนึ่งเป็นตัวตั้งครับ หนึ่งตัวนี้ครับ ได้จากการนำให้นำหลักพันนะครับ คือหนึ่งบวกหลักร้อยคือศูนย์ครับ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งครับ ได้กับหนึ่งตั้งหนึ่งบวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับ ต่อไปหลักร้อยสูตรที่สี่ครับ ได้เจ็ดเป็นตัวตั้งครับ เจ็ดตัวนี้ครับ ได้จากการนำให้นำหลักหน่วยบนคือเจ็ดครับ บวกหลักร้อยคือศูนย์ครับ เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดครับ เมื่อได้เลขเจ็ดตั้งเจ็ดครับแล้วก็บวกจากเลขเจ็ดเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวก็แล้วครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าครับนี่คือหลักร้อยสูตรที่สี่เมื่อครบสี่สูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่แล้วให้นับแต้มชนกันสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นไว้ครับนับสรุปชนเด่นไว้ก็จะมีสอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า หกตัวครับจากสี่สูตรนับแต้มชนกันแล้วครับสอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้าในหกตัวนี้ครับผมได้นำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึงเลขสองดึงเลขสามดึงเลขเจ็ดดึงเลขแปดครับสอง สาม เจ็ด แปด สี่ตัวครับดึงมาสี่ตัวครับเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับนี่คือหลักร้อยครับมาดูสูตรคำนวณหลักสิบต่อครับทั้งหมดสี่สูตรนะครับแต่ละสูตรก็จะนำหลักสิบงวดล่าสุดคือเลขเก้ามาเป็นแนวทางการคำนวณครับมาดูหลักสิบสูตรที่หนึ่งครับได้เลขหนึ่งเป็นตัวตั้งนำหน้าครับหนึ่งตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลักแสนคือสองครับบวกหลักสิบคือเก้าครับสองบวกเก้าได้กับสิบเอ็ดครับเมื่อได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังมาตั้งตั้งหนึ่งแล้วก็บวกจากเลขหนึ่งเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวก็แล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือหลักสิบสูตรที่หนึ่งครับทำอะไรสิบสูตรที่สองครับได้เลขศูนย์เป็นตัวตั้งครับศูนย์ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักแสนคือสองบวกหลักสิบคือเก้าครับสองบวกเก้าได้กับสิบเอ็ดครับนำผลลัพธ์คือสิบเอ็ดคือหนึ่งตัวหลังครับไปบวกหลักสิบคือเก้าครับหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบครับเมื่อได้กับสิบเอาศูนย์ตัวหลังมาตั้งตั้งศูนย์แล้วก็บวกจากเลขศูนย์เพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับต่อไปหลักสิบสูตรที่สามครับได้เลขเก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ครับเก้าตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลักพันนะครับคือหนึ่งครับคือหนึ่งบวกหลักสิบคือเก้าครับหนึ่งบวกเก้าได้เท่ากับสิบครับแล้วนำผลลัพธ์คือศูนย์นะครับสิบคือศูนย์นะครับบวกหลักสิบคือเก้าครับศูนย์บวกเก้าได้กับเก้าครับเมื่อได้กับเก้าตั้งเก้าบวกจากเลขเก้าเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือหลักสิบสูตรที่สามครับต่อไปหลักสิบสูตรที่สี่ครับได้เลขห้าเป็นตัวตั้งครับห้าตัวนี้ครับห้าตัวนี้ได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำหลักหมื่นครับคือห้าครับคือห้าบวกกับนะครับ สูตรที่สี่ดูไหมครับได้ห้าเป็นตัวตั้งครับห้าตัวนี้ได้จากการนำครับให้นำหลักหน่วยบนคือเจ็ดครับบวกหลักสิบบนคือเก้าครับเจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกครับเมื่อได้กับสิบหกนำผลลัพธ์คือหกตัวหลังครับบวกกับหลักสิบคือเก้าครับหกบวกเก้าเท่ากับสิบห้าครับเมื่อได้กับสิบห้าเอาห้าตัวหลังมาตั้งครับตั้งห้าแล้วก็บวกจากเลขห้าเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวเก้าหลักครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับนี่คือหลักสิบสูตรที่สี่เมื่อครบสี่สูตรนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่แล้วให้นับแต้มชนกันสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นไว้ครับมีหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดได้หกตัวครับจากสี่สูตรนับแต้มชนกันแล้วครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดในหกตัวนี้นะครับผมได้นำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึงเลขสองดึงเลขสามดึงเลขห้าดึงเลขเจ็ดครับสอง สาม ห้า เจ็ดเป็นเลขเด่นหลักสิบครับสอง สาม ห้า เจ็ดนะครับเลขเด่นหลักสิบครับมาดูสูตรเลขเด่นหลักหน่วยต่อครับทั้งหมดสี่สูตรนะครับแต่ละสูตรก็จะนำหลักหน่วยงวดล่าสุดคือเจ็ดมาเป็นแนวทางการคำนวณครับมาดูหลักหน่วยสูตรที่หนึ่งครับ ได้เลขเก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ครับได้จากการนำให้นำหลักแสนคือสองบวกหลักหน่วยคือเจ็ดครับสองบวกเจ็ดได้เท่ากับเก้าครับเมื่อได้กับเก้าตั้งเก้าแล้วก็บวกจากเลขเก้าเพิ่มไปในเก้าตัวกันละครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สองครับได้เลขหกเป็นตัวตั้งครับหกตัวนี้ครับหกตัวนี้ได้จากการนำครับได้จากการนำวิธีการคิดครับได้จากการนำให้นำหลักแสนเช่นเดียวครับคือสองบวกหลักหน่วยคือเจ็ดครับสองบวกเจ็ดได้เท่ากับเก้าครับเมื่อได้เท่ากับเก้านำผลลัพธ์คือเก้าบวกหลักหน่วยคือเจ็ดครับเก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบหกครับเมื่อได้สิบหกเอาหกตัวหลังมาตั้งตั้งหกแล้วก็บวกจากเลขหกเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สามครับได้เลขสองเป็นตัวตั้งครับสองตัวนี้ครับสองตัวนี้ได้จากการนำหลักหมื่นคือห้าครับบวกหลักหน่วยคือเจ็ดครับห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสองครับเมื่อได้สิบสองเอาสองตัวมาตั้งตั้งสองแล้วก็บวกจากเลขสองเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวก็แล้วครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สี่ครับได้เลขแปดเป็นตัวตั้งครับแปดตัวนี้ครับได้จากการนำหลักพันคือหนึ่งครับบวกหลักหน่วยคือเจ็ดครับหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดครับเมื่อได้กับแปดเอาแปดตั้งตั้งแปดบวกจากเลขแปดเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่สี่เมื่อครบสี่สูตรคณะก็สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่แล้วให้นับแต้มชนกันสี่สูตรนะครับจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นไว้ครับก็มีสอง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ครับสอง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ หกตัวครับจากสี่สูตรนับแต้มชนกันได้หกตัวครับสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ในหกตัวนี้ครับผมได้นำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึงเลขสองดึงเลขสี่ดึงเลขหกดึงเก้าครับสอง สี่ หก เก้าเป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือสูตรคำนวณเลขเด่นประจำหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง สี่ หก เก้าครับ มาดูการจับคู่ในชุดสองตัวบนครับชุดสองตัวบนผมก็จะนำหลักสิบสี่ตัวครับสอง สาม ห้า เจ็ดจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับสอง สี่ หก เก้าครับในชุดสองตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับสองมาสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับเจ็ด สอง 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 สี่ สอง หก สอง เก้าครับสามวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับเจ็ด สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม เก้าครับห้าวางหลักสิบครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้าครับเจ็ดวางหลักสิบนะครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะเจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้าครับรวมทั้งหมดนะครับในชุดเลขท้ายในชุดเลขท้ายสองตัวบนทั้งหมดชุดเต็มเต็มสิบหกชุดครับนี่คือสิบหกชุดเต็มเต็มเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลครับส่วนชุดเด่นครับชุดเด่นผมก็จะสรุปตัดจากสิบหกชุดที่สมาชิกดูครับมาดูที่หลักสิบครับหลักสิบสูตรคำนวณได้ดึงเด่นมาสี่ตัวครับสอง สาม ห้า เจ็ดครับสอง สาม ห้า เจ็ดผมดึงมาสองตัวครับดึงเลขสามครับดึงเลขสามและดึงเลขห้า สองตัวครับจากสี่ตัวครับดึงสามและห้านะครับและมาดูที่หลักหน่วยครับสี่ตัวครับสอง สี่ หก เก้าครับสอง สี่ หก เก้าครับจากสูตรดึงเด่นครับสอง สี่ หก เก้าในสี่ตัวครับผมดึงเด่นมาที่สองตัวครับผมดึงเลขหกครับดึงเลขหกและดึงเลขเก้าครับผมจะดึงหกและเก้าครับจากนั้นนะครับ ในชุดสองตัวชุดเด่นสองตัวบนครับผมจะนำหลักสิบ สองตัวเด่นครับสามและห้าจับคู่หลักหน่วยสองตัวหกและเก้าครับจะได้ชุดเด่นเลขท้ายสองตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับ ชุดเด่นนะครับที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีสาม หก สาม เก้า ห้า หก ห้า เก้า สี่ชุดครับสาม หก สาม เก้า ห้า หก ห้า เก้า สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวบนสลากกินแบ่งชุดตรงๆมาลุ้นครับสี่ชุดจะมาตามสูตรหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนะครับที่จับคู่เด่นไว้นะครับสิบหกชุดตัดแล้วจะเหลือที่สี่ชุดครับมาลุ้นครับสี่ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูชุดสามตัวบนต่อครับชุดสามตัวบนผมก็ได้นำหลักร้อยครับมาดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับดึงเด่นมาสี่ตัวสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดดึงสองตัวครับดึงเลขสองครับและดึงเลขสามครับวางที่หลักร้อยครับจากนั้นนะครับในชุดสามตัวบนผมจะนำสองและสามมาจับคู่กับชุดสองตัวบนสี่ชุดครับสาม หก สาม เก้า ห้า หก ห้า เก้าครับจะได้ชุดสามตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับในชุดสามตัวบนที่นำหลักร้อยมาจับคู่นะครับสองมาหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดนะครับเอสอง สาม หก สอง สาม เก้า สอง ห้า หก สอง ห้า เก้าครับสามวางหลักร้อยนะครับจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดนะครับ ทีนี้สาม สาม หกครับสาม สาม เก้า สาม ห้า หก สาม ห้า เก้าครับทั้งหมดนะครับในชุด สามตัวบนแปดชุดครับนี่คือชุดตรงตรงสามตัวบนครับส่วนชุดเน้นชุดรองครับในชุดเลขท้ายสามตัวบนและสองตัวบนครับมาดูที่สองตัวบนก่อนครับทั้งหมดสี่ชุดเด่นนะครับสาม หก สาม เก้า ห้า หก ห้า เก้าครับชุดเด่นที่สุดครับผมเน้นไปที่ สาม หกนะครับเน้นไปที่สาม หกครับส่วนชุดรองไปที่ห้า เก้าครับเน้นสาม หกและรองห้า เก้านี่คือชุดเน้นรองเลขท้ายสองตัวบนครับเน้นสาม หกรองห้า เก้าครับและในชุดสามตัวบนครับทั้งหมด ทั้งหมดแปดชุดครับในแปดชุดนี้ครับชุดเด่นที่สุดนะครับเลขท้ายสามตัวผมเน้นผมเน้นไปที่สอง สาม หกครับเน้นไปที่สอง สาม หกนะครับนี่คือชุดเด่นที่สุดนะครับส่วนชุดรองครับชุดรองไปที่สาม ห้า เก้าครับรองที่สาม ห้า เก้าครับเน้นสอง สาม หกรองสาม ห้า เก้านะครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองเลขท้ายสามตัวบนและสองตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมครับมาลุ้นครับชุดเน้นชุดรองเลขท้ายสามตัวบนสองตัวบนจะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับ เลขเด่นสองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุดนะครับวันที่หนึ่งธันวาคมออกเก้าหนึ่งครับ ออกเก้าหนึ่งครับมาดูสูตรคำนวณหลักสิบและหลักหน่วยครับทั้งหมดนะครับหลักสิบและหลักหน่วยจะมีหลักละสี่สูตรคำนวณครับเมื่อครบสี่สูตรก็จะนับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรครับเพื่อหาเลขเด่นประจำหลักสิบและหลักหน่วยครับ ในแต่ละสูตรมาดูที่หลักสิบก่อนครับหลักสิบนั้นผมได้นำเลขเก้าคำนวณครับหาเลขเด่นประจำหลักสิบครับ มาดูสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่หนึ่งนะครับได้หกเป็นตัวตั้งครับหกตัวนี้ครับได้จากการนำหลักสิบคือเก้าบวกตัวเองครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดครับเมื่อได้สิบแปดแล้วก็นำเลขแปดผลลัพธ์บวกกับเลขเก้าครับคือหลักสิบครับแปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดครับเมื่อได้สิบเจ็ดนำเจ็ดมาตั้งครับตั้งเจ็ดแล้วนับลดจากเจ็ดมาหนึ่งแต้มคือหกครับเมื่อได้หกก็ตั้งหกบวกจากเลขหกเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวกันละครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับนี่คือหลักสิบสูตรที่หนึ่งครับต่อไปหลักสิบสูตรที่สองครับได้เลขแปดเป็นตัวตั้งครับแปดตัวนี้ครับ แปดตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้จากการนำให้นำนะครับให้นำตัวเลขครับ ให้นำหลักสิบนะครับหลักสิบคือเก้าไปบวกหลักสิบงวดถัดไปก่อนนั้นอีกงวดหนึ่งครับมาย้อนดูครับ เลขท้ายสองตารางงวดก่อนหน้านั้นครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนออกหนึ่งสี่ครับหลักสิบคือหนึ่งครับวิธีการคิดก็ให้นำเลขหลักสิบล่าสุดคือเก้าบวกหลักสิบงวดถัดไปงวดนึงคือหนึ่งครับเก้าบวกเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบครับเมื่อได้กับสิบนำผลลัพธ์คือสิบบวกกับเก้าคือเท่ากับเก้าครับศูนย์บวกเก้านะครับเท่ากับเก้าครับเมื่อได้กับเก้าแล้วก็ให้นับลดมาหนึ่งแต้มคือแปดตัวนี้ครับคือแปดตัวนี้ครับเมื่อได้เลขแปดตั้งแปดบวกจากเลขแปดเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวกันแล้วครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือหลักสิบสูตรที่สองครับต่อไปหลักสิบสูตรที่สามครับได้เลขเก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ครับได้จากการนำครับให้นำหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนบวกหลักสิบคือเก้าครับหนึ่งหลักหลักหน่วยล่างครับคือหนึ่งครับบวกหลักสิบคือ หลักหน่วยหลักสิบล่างคือเก้าครับหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบครับนำผลลัพธ์คือสิบ สิบคือศูนย์ตัวหลังครับบวกกับหลักสิบคือเก้าครับศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าตัวนี้ครับเมื่อได้กับเก้าตั้งเก้าบวกจากเลขเก้าเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวเก้าหลักครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนี่คือหลักสิบสูตรที่สามครับต่อไปหลักสิบสูตรที่สี่ครับได้เลขศูนย์เป็นตัวตั้งครับศูนย์ตัวนี้ครับได้จากการนำนะครับให้นำหลักแสนรางวัลที่หนึ่งก็คือสองครับคือสองตัวนี้ครับบวกหลักสิบ สองตัวล่างคือเก้าครับสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดครับเมื่อได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังครับบวกกับหลักสิบคือเก้าครับหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบครับเมื่อได้กับสิบนำเลขศูนย์ตัวหลังมาตั้งครับตั้งศูนย์นะครับบวกจากเลขศูนย์เพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับนี่คือหลักสิบสูตรที่สี่เมื่อครบสี่สูตรนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่แล้วให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนำชนเด่นไว้ครับก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ หก ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก ศูนย์ได้หกตัวนะครับในหกตัวนี้ครับผมแนะนำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึงเลขหนึ่งดึงเลขสองดึงเลขสี่ดึงเลขหกครับหนึ่ง สอง สี่ หกเป็นเลขเด่นประจำหลักสิบครับหก สี่ตัวครับหนึ่ง สอง สี่ หกครับนี่คือหลักสิบครับมาดูสูตรคำนวณหลักหน่วยต่อครับทั้งหมดจะมีด้วยกันสี่สูตรแต่ละสูตรจะนำหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือเลขหนึ่งมาเป็นแนวทางการคำนวณครับมาดูสูตรที่หนึ่งครับได้เลขสองเป็นตัวตั้งนำหน้าครับสองตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยบวกตัวเองครับหลักหน่วยคือหนึ่งครับให้บวกตัวเองหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนำผลลัพธ์คือสองบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับสองบวกหนึ่งเท่ากับสามครับเมื่อได้เท่ากับสามนำสามมาตั้งแล้วนับลดจากสามเมื่อหนึ่งแต้มคือสองตัวนี้ครับเมื่อเลขสองตั้งสองบวกจากเลขสอง เพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวครับแล้วครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สองครับได้เลขห้าเป็นตัวตั้งครับห้าตัวนี้ครับได้จากการนำหลักหน่วยนะครับงวดล่าสุดคือหนึ่งครับไปบวกหลักหน่วยงวดถัดไปก่อนหน้านั้นอีกวันหนึ่งครับอ่ามาย้อนดูครับหลักหน่วยงวดล่าสุดคือหนึ่งครับหลักหน่วยงวดถัดไปก่อนหน้านั้นซึ่งออกหนึ่ง สี่คือเลขหนึ่งคือเลขสี่ครับให้นำห้าบวกสี่เท่ากับห้าอ่าหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าครับเมื่อได้เท่ากับห้าตัวนี้ครับเมื่อได้เท่ากับห้านะครับเมื่อได้กับห้าแล้วก็อ่าหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้านำผลลัพธ์คือห้าบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกครับเมื่อได้เท่ากับหกให้นำลดจากหกมาหนึ่งแต้มคือห้าเช่นเดียวครับคือห้าตัวนี้ครับนำห้ามาตั้งครับตั้งห้าก็บวกจากเลขห้าเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวเก้าหลักครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สูตรที่สามครับได้เลขหนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลักสิบคือเก้าบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับเก้าบวกหนึ่งได้กับสิบครับนำผลลัพธ์คือศูนย์ตัวหลังบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งครับได้เลขหนึ่งตั้งหนึ่งก็บวกจากเลขหนึ่งเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่สามครับต่อไปเลขหน่วยสูตรที่สี่ครับได้เลขสามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้นะครับสามตัวนี้ได้จากการนำครับให้นำหลักแสนนะครับให้นำหลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือสองครับบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับสองบวกหนึ่งได้เท่ากับสามครับได้เท่ากับสามนะครับเมื่อได้เท่ากับสามนำผลลัพธ์คือสามนะครับบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับสามบวกหนึ่งกับสี่ครับเมื่อได้กับสี่แล้วให้นำสี่มาตั้งครับตั้งสี่นับลดจากสี่มาหนึ่งแต้มนะครับคือสามครับก็เริ่มนับจากเลขสามบวกเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่สี่เมื่อครบสี่สูตรคำนวณครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่แล้วให้นับแต้มชนกันสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นไหมครับก็มีสาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับสาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้าได้หกตัวครับจากสี่สูตรนับแต้มชนเลยครับสาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้าในหกตัวนี้ครับผมแนะนำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึงเลขสามดึงเลขเจ็ดดึงเลขแปดดึงเลขเก้าครับสาม เจ็ด แปด เก้าเป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือสูตรคำนวณหลักหน่วยนะครับ มาดูการจับคู่ในชุดสองตัวล่างครับชุดสองตัวล่างผมก็จะนำหลักสิบ สี่ตัวครับหนึ่ง สอง สี่ หกจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับสาม เจ็ด แปด เก้าเดี๋ยวชุดสองตัวล่างดังนี้ครับหนึ่งวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าครับสองวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับเยสอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าครับสี่วันสิบครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้เจ็ด สอง สี่ สอง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้าครับหกวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หก สาม หก เจ็ด หก แปด หก เก้าครับรวมทั้งหมดนะครับในชุดสองตัวล่างชุดเต็มๆ สิบหก ชุดครับมาลุ้นครับ สิบหก ชุดที่จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับผมก็จะตัดจาก สิบหก ชุดให้สมาชิกดูครับมาดูที่หลักสิบครับหลักสิบสูตรคำนวณได้สี่ตัวครับหนึ่ง สอง สี่ หกครับหนึ่ง สอง สี่ หกผมดึงสองตัวครับดึงเลขหนึ่งครับดึงเลขหนึ่งและดึงเลขหกวางที่หลักสิบครับและหลักหน่วยสี่ตัวครับสาม เจ็ด แปด เก้าครับสาม เจ็ด แปด เก้าดึงสองตัวครับดึงเลขสามครับและดึงเลขแปดครับดึงสามและแปดวางที่หลักหน่วยครับฉะนั้นในชุดสองตัวล่างครับชุดเด่นผมก็จะนำหลักสิบ สองตัวหนึ่งในหกจับคู่หลักหน่วยสองตัวสามและแปดครับจะได้ชุดเด่นสองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปด สี่ชุดครับหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สามและหก แปด สี่ชุดนะครับ ในสี่ชุดนี้ครับในสี่ชุดนี้ชุดเด่นที่สุดครับชุดเด่นที่สุดผมเน้นไปที่หนึ่งแปดนะครับเน้นไปที่หนึ่งแปดครับนี่คือชุดเด่นครับส่วนชุดรองครับไปที่หกแปดครับรองหกแปดเน้นหนึ่งแปดรองหกแปดจากทั้งหมดสิบหกชุดเหลือสี่ชุดเด่นครับหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปดเด่นที่สุดเน้นหนึ่งแปดรองหกแปดนี่คือเลขท้ายสองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมครับมาลุ้นครับเลขท้ายสองตัวล่างจะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเด่นนะครับเลขท้ายสองตัวบนและสองตัวล่างครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นในชุดสองตัวไว้นะครับในชุดสองตัวก็จะมีทั้งหมดนะครับมีสาม หก สาม เก้า ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สามและหก แปดทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมครับมาลุ้นครับในแปดชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่นะครับนี่คือข้อมูลแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลผมได้นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจครับมาสรุปกันอีกทีนึงครับสรุปเลขเด่นนะครับเด่นบนนะครับชุดสามตัวบนทั้งหมดแปดชุดนะครับทั้งหมดแปดชุดจับคู่ได้นะครับแปดชุดในแปดชุดนี้อ่าชุดเด่นที่สุดเน้นไปที่สอง สาม หกครับรองไปที่สาม ห้า เก้าครับและสองตัวบนทั้งหมดสิบหกชุดดึงเด่นมาที่สี่ชุดครับเด่นสี่ชุดในสี่ชุดนี้ชุดเน้นสาม หกครับรองห้า เก้าครับจากสี่ชุดนะครับนี่คือเลขท้ายสามตัวบนและสองตัวบนครับและมาดูที่เลขท้ายสองตัวล่างครับเลขท้ายสองล่างจากเลขสูตรคำนวณจับคู่เด่นสิบหกชุดในสิบหกชุด ดึงเด่นไว้ที่สี่ชุดครับหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สามและหก แปดครับเด่นที่สุดเน้นไปที่หนึ่ง แปดรองหก แปดครับนี่คือสองตัวล่างครับและชุดสรุปเด่นสองตัวบนล่างทั้งหมดแปดชุด สาม หก สาม เก้า ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สามและหก แปดเป็นเลขเด่นสองตัวมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจนะครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณถ้าสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ในงวดประจำวันเสาร์ที่สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล หวยวันเสาร์นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงคลิปให้กับสมาชิก ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตาม รับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ